พี่หนูดาวค่ะช่วยอมยิ้มด้วยนะคะอมยิ้มไม่รู้จะทำยังไงดีอะตอนนี้งงแล้วก็ลนลานไปหมดแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อจากอะไรก่อนดีจู่ๆงานก็เข้าแต่เช้าเลยอะค่ะ
อมยิ้ม ตั้งแต่พี่เดินเข้ามาเนี่ย พี่ยังไม่รู้เลยว่าเธอต้องทำอะไรบ้าง มันมีแต่น้ำ เอ้าเข้าประเด็นมาเลย
พี่ดาวไม่ใช่งานของเราสักหน่อยอะแต่ขยันโยนจังเลย โยนเก่งเทเก่งเคลียร์เก่ง
เอาเวลาที่นั่งบ่นเนี่ยไปทำงานดีกว่าไหม
ก็ตองไม่อยากเห็นพี่ดาวถูกเอาเปรียบนี่คะใครทำอะไรไม่ได้ก็มาหาพี่หนูดาวอะ พี่หนูดาวปฏิเสธงานนี้ไปเถอะค่ะยังไงก็ทำไม่ทันหรอก
ไม่ได้
ต้องได้
ใช่ไม่ได้ต้องได้ ก็รู้นี่
ไม่ได้ต้องได้มันจะได้ได้ยังไงคะไม่ได้ก็คือไม่ได้
ก็เพราะคิดแบบนี้ไงถึงมีแต่คนทำงานเช้าชามเย็นชามกันเต็มบริษัท
ผู้ชายก็เป็นเงี้ย แรกๆก็เห็นเราเป็นขนมหวานพอผ่านไป2-3 เดือนน่ะก็เห็นเราเป็นซุปผักเอะอะก็เททิ้งเททิ้ง อุ๊ย แป๊บนะตัวเองมีคนโทรมาค่ะ
แก ช่วยฉันหน่อยดีเรื่องด่วน
ฮะ น้องสาวเจ้านายแกอีกแล้วเหรอ โอ้โหคราวนี้อยากจะ cover เพลงลูกทุ่งถ่าย MV พรุ่งนี้บ้าไปแล้วนี่ใครจะเป็นเนรมิตให้ได้คะเขาคิดว่าแกเสกทุกอย่างได้หรือไง
แล้วแกจะบ่นทำไม ช่วยได้หรือไม่ได้
ช่วยไม่ได้
เฮ้ยอย่ามาเล่นตัว แกทำงาน production house งานกองเล็กๆทำไมทำไม่ได้
นี่ไอ้ดาว ถ้าฉันเป็นแกนะฉันคงทำได้ค่ะแต่นี่ฉันไม่ใช่แกเพราะฉะนั้นฉันทำไม่ได้
เออฉันจะจำไว้เพื่อนกันทำกันได้
อย่ามาโทษฉันค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะมันเกิดจากที่แกเนี่ยทำให้พวกเขาเคยตัวแกทำให้เขาคิดเนี่ยว่าแกทำทุกอย่างได้เขาก็เลยมั่นใจค่ะว่าดาราชาเนี่ย can do everything แค่นี้นะ ตัวเองเขาขอโทษนะพอดีแม่เขาโทรมาขอโทษที่ให้รอนะคะ
เหรอสตอนจริงนะแก
เฮ้ย ไอ้ดาวผู้ฉันน่ะ
คะ
หนูดาว เธอต้องช่วยฉันนะ เธอต้องช่วยไปบอกพี่เพลิดว่าอย่ามาตัดงบ MV ของฉัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผลงานของฉันจะออกมาไม่ไปตาจ้ะ
คุณเผาคะ ดาวว่าเราทำตามงบที่ได้มาเถอะนะคะ
ฉันว่าแล้วเชียวว่าเธอจะต้องพูดแบบนี้ สมแล้วที่เป็นผู้ช่วยคนสนิทของพี่สาวฉันจริงๆอะไรอะไรก็เข้าข้างพี่เพลิด
ดาวไม่ได้เข้าข้างคุณเพิร์ดนะคะ แต่คุณเพิร์ดอะเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ถ้าเราไปเซาซีมากๆอะจากที่จะได้งบถ่าย MV อาจจะโดนสั่งห้ามไม่ให้ถ่ายตลอดชีวิตก็ได้นะคะ
โอ้ no ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด ชีวิตของฉันจะอยู่ไม่ได้เลยนะถ้าขาดเสียงเพลงอะ
งั้นเราก็ต้องทำตามงบที่ได้มาค่ะ พิสูจน์ตัวเองให้คุณเพิร์ดเห็นนะคะว่าคุณทำได้
ทำไมนะทำไมถึงไม่มีดาราชาหลายๆคนทำไมต้องมีดาราชาคนเดียวด้วย ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคงไม่ต้องปวดหัวแบบนี้หรอก
ใช่ค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ว่างเลยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ พี่หนูดาว ทำไงดีคะพรุ่งนี้ไม่มี production house ที่ไหนว่างเลยเราตายแน่เลย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ตองลองเข้าไปในเพจพวกคนทำ production นะโพสต์ลงไปเลยว่าเราต้องการทีมงานทำ MV ให้คุณเผาบอกว่างานนี้งบน้อยแต่จะได้โปรไฟล์หรูๆมาประดับบริษัท ไป
ได้ค่ะ
เป็นไงได้เรื่องไหม
ได้ผลจริงๆด้วยค่ะคนสนใจเพียบเลย เรารอดแล้ว
บางครั้งที่มันฝันบางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ